ก็วิธีการ ลบ mod ARK ออกจาก ตัวเกมนะครับ อันแรกให้ไปลบที่ Steam นะครับ โดยการเข้าไปใน Steam แล้วก็ คลิกไปที่ เอามาไปที่ชุมชน แล้วก็ไปที่ Workshop นะครับ โอเคปั๊บมา Workshop แล้วก็มาที่ ARK ตรงนี้นะครับ ARK แล้วก็มาตรงที่ ไฟล์ของคุณนี่นะครับ ไฟล์ของคุณ เรียกตรงผลงานที่คุณสมัครเป็นสมาชิก ตรงนี้นะครับ ถ้ามันมีตรงนี้ให้กดยกเลิก การเป็นสมาชิกนะครับ กดยกเลิกให้หมดเลย ถ้าคุณไม่เอา mod ตัวไหน กดยกเลิกให้หมด แล้วก็ อันนี้ผมลบออกหมดแล้วมันก็ไม่เจอ mod นะครับ โอเค ลบตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็ไปลบตรงที่ตัวเกม ARK นะครับ โดยการคลิกขวาไปที่ตัวเกม ARK มาที่ Property ไปที่ Open File Location นะครับ มันจะไปอยู่ไฟล์ที่มันติดตั้ง แล้วก็เราจะเห็นด้านบนนะครับ ให้เราเลือกไปตรง Shooter Game นี่นะครับ เลือกไปที่ Content มาที่ Content พอมา Content แล้วมาดูตรงที่ mod ตัวนี้นะครับ มันจะมีรายชื่อต่างๆ ชื่อ mod ต่างๆ ให้ลบทุกไฟล์นะครับ ยกเว้นตัวนี้นะครับ ยกเว้น The Center ตัวนี้ ลบทุกไฟล์เลยนะครับ Delete โอเคครับ ทีนี้ครับก็เป็นการเสร็จสิ้นการลบ mod ออกไปแล้วครับ ก็ สวัสดีครับ